เออ
โอ้โห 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 มันขนาดนั้น ระยะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กันที่
ลานกลางเต็นท์
กระเต็นท์
บ้านสวนนารา
สวนนาลา
ยานี
นานี
จังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรี
วันนี้ออดี้จะรอดฝนไหมนะ มืดมาเลย ก้อนนั้น
ภูเขาก้อนนั้น
โอ้โห หน้าหนาวยังไงก่อน หน้าหนาว ไหนเขาบอกมาเก็บอากาศหนาว หรือวันนี้เราจะเป็นผู้ประสบภัย เราเป็นผู้ประสบภัยไหม
ไม่ เป็น
<laughs> วันนี้เรามาขึ้นบ้านใหม่จ้า
บ้านใหม่บ้านใหม่
Vidalido Vicore
เดี๋ยว
Vicore size L ไปเลยครับ
น่ะ นอนให้หมดจ้า แม่ไข่
นี่ไง
อันนี้ไข่
เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จแล้วจ้ะ
ไม่ถึง2 นาที
ใช่
<laughs>
1 นาทีเอง แม่ หันไปข้างหลังนั่นสิ
นิ่มเลยเหรอคะ
กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
กระเด้งกระเด้งกระเด้งเลยเหรอคะ คืนนี้โอกัสนอนตรงไหนคะ
จับตรงนี้จ้ะ
ไม่กระโดดค่ะไม่กระโดด
จับแม่ค่ะ แม่แม่แม่
ไม่กระโดดนะคะ
แม่แม่
ผู้ช่วยเหรอ่ะ ผู้ช่วยป๋าใช่ไหม วันนี้เรามีอะไร หมากระทู้
ไม่ใช่
หมูกระทะ
ใช่ คือที่หนึ่งฝนตกปั๊บ
อืม
มันจะมา
อืมอืมมืดมาแล้ว รีบมาเปิดบ้านให้เราเปิดบ้านเราหน่อย
จริง
เปิดโชว์หน่อยแล้ว
จริง ครับ
ถอดรองเท้าใช่ถอดรองเท้า
มันมัดกัน
ไม่มัดครับรูดซิปได้เลยเดินขึ้นเลย เย็นไหม ไหนเข้าไปดูดิ เข้าไปดูสิ เย็นไหม โอ้โห เย็นสบายไหม
ขอได้แผ่นหน่อย
นอนเล่นในนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วเอาต้อไฟมาติดก่อนมันมืดเกินไป
นี่
เด้งดึงเลยเหรอ <laughs> เป็นพายุนเหรอ เดี๋ยวแม่ไฟมาติดให้ โอเค นอนสบายเลยนะอ้วน นอนสบายเลยนะ เย็นไหม
เย็น
หนาวไหม
ไม่หนาวปิด ข้างหลังให้หน่อย
ปิดข้างหลังไหน
หลังนั่นน่ะ
อ๋อแม่ปิดประตูจะอยู่แอร์
ได้
อือหือ นอนสบายอยู่คนเดียวเลยนะ คืนนี้นอนตรงไหนเนี่ย
นอนตรงไหนนอนได้
นอนที่นอนไหน
เดียวจากแม่
เอา หมอนกับผ้าห่มขึ้นไปทำไว้สิ เดี๋ยวแม่ไปช่วยป๊าป๊ากลาง
ปิดประตูให้จุ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พาเดินไปห้องน้ำดีกว่า ไปดูห้องน้ำกัน มีน้ำอยู่หน่อยๆ ตรงนี้มีซิปไลน์ด้วยนะคะ นี่มาเล่นน้ำตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็นจุดล้างจาน ดูน้ำหน่อย ได้อยู่ เก๋ไก่มากอะค่ะ <laughs> ล้างในกระทะไปเลย ดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็น มีชักโครกแล้วก็มี ฝักบัว จะมีอยู่1 2 3 4 ห้องค่ะ ตรงนี้มีชิงช้าด้วย ป๊าป๊ากำลังตอก สมอบก นี่เต็นท์เราอยู่ฝั่งนู้น พอมีน้ำให้แช่ได้เล่นนิดหน่อย อันนี้แม่จะข้ามไปนะ นี่ไงลงทางนี้
ที่จะไปตรงนั้นน่ะ
ลงทางนู้นทางนู้นเดินไปทางนู้น
ทำไม
ขวาค่ะ ขวา ขวาทางนู้น
อันนี้ช่วยหนูด้วย โดนปลาลูหมา
ลากโฟมมาหาแม่หน่อย พายเรือมาหาหน่อย
นอนแล้ว โอ้ย
เร็วลากมา พายเรือมา พายได้ป่ะ จู โอ้โห
อันนี้หนูไม่ไป อันนี้
ตั้งหมูกระทะได้แล้ว หิว อันนี้ครับ
อ้วนกินไม่เลยบาร์บีคิว
เก็บระวังหกดันเข้ามา ดันเข้ามา
มีได้บาร์บีคิวป่ะ
สีส้มเปล่าเจโต้
เปลี่ยนที่กินหมูกระทะ
อันนี้เผ็ดมาก
แล้วน้องกินข้าวหมดไหมคะ
หมด
แล้วน้องกินอะไรอยู่คะตอนนี้
กล้วย
กินข้าวเสร็จกินกล้วยต่อเลยเหรอ
หนาว
หนาวเพราะเปิดแอร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่กำลังจะทำอะไร
กำลังจะนอน
กำลังจะนอน
ใช่ เจอกันใหม่ งานพรุ่งนี้ครับ
อะไรนะ ขออีกรอบ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Good night
Good night
Good night ไง
Good night
Good night
ใช่
เนี่ยตักใส่
ได้เท่าไหร่ก็ใส่เหรอ
ใส่อีกหมูอ่ะ หมูตั้งเยอะ
อืม นี้ โอ้ยอย่าตด ถ้าตด
ไส้กรอกใส่อีกได้นะ
ใส่เยอะเยอะ
อืม อืม อืม
ใส่เยอะเยอะ
ไข่กระทะ
เย้ชอบเลยดิ
เมนูเช้านี้
ไหนอะขอดูฝาป้าหน่อย
อืมให้ดีไปแล้ว
เอ้า
เธอทำสิ
ไหน ขอดูฝาหน่อยขอดูฝาได้ ขอดูฝาดีหน่อย
นี่ระบายรูปอะไรอ่ะ
รถ
ไหนขอดูศิลปะหน่อยครับ
นี่
ศิลปะป่ะ ศิลปะหรือศิลปะ
เนี่ย
นี่ศิลปะหรือศิลปะคะ
ศิลปะ
ศิลปะ
เหลือเสื้ออะไรครับ เหลือเสื้ออะไรครับ มองไม่เห็นแล้วแดดสะท้อน
มื้อเที่ยงครัวคุณโอ๊ตทำอะไรจ๊ะ
ยำ
โอ๊ตคนละยำ ใช่ป่ะ โอ๊ตคนละยำใช่ไหมคะ กุ้งหมึกอะ
มื้อเย็นอีกรอบ
เสบียงแน่น ไม่ลดสักอย่าง
แน่นอน เหลือแน่นอน
หิ้วกลับอีกแล้ว โอ๊ตคนละยำ ใช่ป่ะ มีใครหมึกไหม
อยู่ข้างล่างมีอะไร
เรียบร้อย ชุ่มฉ่ำ หมอกมาแล้วจ้า
เออ
เต้นบนถังเลย
โอ้โห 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 มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ระวังหงายหลังนะ ใส่ตุดด้วยค่ะ ใส่ตุดหน่อยค่ะ อ้าว พันเนี่ย สรุปใครเมา ป๊าป๊าเมาหรือออกัสเมา คนไหนชี้หน่อย
มีอะไรบ้าง
น้องกัสกินอะไรอยู่คะ ไหนยกให้ดูหน่อยค่ะ ไหนยำยำ โอ้ว้า <laughs> โอ้ อร่อยไหมคะ ของชอบเหรอคะ โอ้โห สุดยอด mini heart หน่อยค่ะ หัวใจ อะไรที่มั่วไปหมด บรรยากาศยามค่ำคืน แสงสีเสียงสวยมากจ้า แต่ละเต็นท์ นี่ก็คือเต็นท์ของเรานี่เอง
ร้านชาเขียว ร้านชาเขียวเหรอ
เก็บของกลับบ้านกันจ้า
ได้กินข้าว เราได้กินข้าวเลยแม่
ถ้าเก็บเสร็จอย่าไปกินข้าวกัน
กินที่ร้านจ้า ร้านไหนร้านชาเขียว ไม่ใช่ร้านชานม
ห้องน้ำโซนนี้
อดี นี่ไม่อยู่เหรอแม่
ข้างในก็จะเข้ามาอีก ประมาณนึง ตรงนี้ก็จะมีที่ล้างจาน ติดริมน้ำหมดเลย
แม่ค่ะ
จอดรถได้หลังเต็นท์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของโซนนี้
ตัวนี้ของใคร
ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ ทั้งลานเลย
แล้วอย่าง จะมีกินข้าว
นี่ แล้วก็มี บ้านพักตรงนี้ด้วย แต่ส่วนบ้านพัก ขอให้ติดต่อทางเพจเองนะ เพราะว่า ราคาอาจจะ ไม่เท่ากัน มีบ้านพัก
อาจจะไม่แพงนะ อาจจะไม่แพงนะแม่
ตรงนี้ก็มีบ้านพัก โอ้ ไปกลางตีนเขาก็ได้
แม่ อาจจะไม่แพงนะแม่
อาจจะไม่แพงเหรอคะ
ใช่
บอกพี่ๆเขาใช่ไหม นี่มีบ้านพัก มีห้องพัก
แต่อันนี้ไม่แพง มีน้ำให้เล่นด้วย
นี่ตรงนี้ก็มีน้ำให้เล่นด้วยใช่ไหม
มีให้นั่งกินด้วย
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 มีห้องเล็กๆให้อยู่ใช่ไหม
ใช่ ไอ้จิ๋ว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 เกิน
ตรงนู้นก็ใช่นะคะ กางได้หมดเลย
ก็เลี้ยวซ้ายก็ไป ก็ไม่รู้
ลานเขากว้างมาก
เลย ไม่ชัวร์ดีเลย ไม่เห็น
มีห้องน้ำกระจายกระจายอยู่ทุกๆโซนเลยจ้า
เลย
นี่ตรงนี้ก็กางได้นี่
มันก็กลาง มีสปินไม่อยากไปตรงนู้นอ่ะ สวัสดีครับ พบกันใหม่ Audi.August channel ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ Audi.August channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย